คุณอยู่กับ Penguin Review by PenRaf วันนี้เรามาแกะกล่องและรีวิว HomePod mini สินค้าของ Apple ที่เปิดขายมานานแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะมีวางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการไม่นานมานี้ Apple เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สีสันแห่งการฟังเพลง โดยราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีพื้นฐานอย่างสีขาวสีดำ สีน้ำเงิน สีเหลือง และสีส้ม ก่อนที่คุณจะเลือกลำโพง HomePod mini มาใช้งาน คุณจะต้องรู้เรื่องเหล่านี้ซะก่อน นี่ไม่ใช่ลำโพงบลูทูธ คุณไม่สามารถเชื่อมสัญญาณบลูทูธและเล่นเพลงได้โดยตรง ต้องใช้ Apple Ecosystem ในการ setup และการใช้งานลำโพง ซึ่งคุณต้องใช้ร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple อย่าง iPhone เอส อี iPhone หก เอส ขึ้นไป หรือคุณจะใช้งานร่วมกับ iPad ก็ต้องเป็น iPad Pro iPad Air Gen สอง และ iPad Gen ห้า ขึ้นไป และที่สำคัญ คุณจะต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลา เพราะว่าไม่มีแบตเตอรี่ในตัว มาดูคุณสมบัติเด่นของ HomePod mini กันสักเล็กน้อยนะครับ ลำโพงที่มีเสียงที่มีความคมชัด ลำโพงที่มี driver แบบพิเศษนะครับ ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ทำให้ได้เสียงเบสที่มีความทุ้มลึก และยังตอบสนองความถี่สูงได้ดี มี Acoustic Waveguide นะครับ ที่ควบคุมเรื่องของทิศทางของเสียง ให้มีการกระจายออกเป็นวงกว้าง แบบ สามร้อยหกสิบ องศา คุณจะได้รับฟังเสียงคุณภาพดีไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของมุมห้อง ด้วยชิปประมวลผลของ Apple นะครับ หรือว่า Apple เอส ห้า จะมีการคำนวณอัลกอริทึมนะครับ เพื่อช่วยปรับสมดุลของเสียง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะห้องแบบไหน ตัว Passive Radiator นะครับ ช่วยคุณได้เสียงเบสที่ลงลึกอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ แม้ว่าลำโพงจะมีขนาดเล็กก็ตาม รวมทั้งมีระบบตัดเสียงรบกวนจากไมโครโฟนทั้ง สี่ ตัวนะครับ ทำให้ HomePod mini รอฟังเสียงหวัดดี Siri ของคุณเพื่อที่จะสั่งการตัว HomePod mini ด้วยระบบการสั่งการด้วยเสียง ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงมุมไหนของห้อง และนี่ก็คือโครงสร้างภายในของ HomePod mini นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองคุณสมบัติดังกล่าวที่เราเล่าให้ฟังไปแล้ว ด้วยการออกแบบลักษณะนี้ ถึงแม้ลำโพงจะมีขนาดเล็ก แต่ก็สู้ลำโพงขนาดใหญ่ได้สบายๆ นี่ก็คือบรรจุภัณฑ์ของ HomePod mini นะครับ เป็นกล่องรูปทรงคิวบิก หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีโลโก้มินิอยู่เห็นค่อนข้างชัดเจน ทำการแกะซีลพลาสติกที่อยู่โดยรอบซะก่อนนะครับ ตัว HomePod mini ที่ผมเลือกจะเป็นสีฟ้า กล่องจะเป็นสีดำและเห็นสีฟ้าของตัว HomePod mini ที่ผมเลือกนะครับ บริเวณด้านข้างจะมีรูปลำโพงด้านข้าง รวมทั้งบริเวณด้านบน จะมีตำแหน่งของปุ่มกดที่เป็นระบบสัมผัส เรามาเปิดฝากล่องไปพร้อมๆกันนะครับ สไลด์ฝากล่องขึ้น ภายในจะพบลำโพง HomePod mini นะครับ สีฟ้า เป็นสีที่คุมโทนสวยทีเดียวนะครับ เมื่อดึงขึ้นมา เราจะพบสายไฟที่ใช้ในการจ่ายไฟให้กับลำโพง สายไฟถูกเก็บอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เป็นระเบียบดีนะครับ ภายในกล่องนะครับ จะมีลิ้นให้เราดึงขึ้นมา ภายในจะประกอบด้วยเอกสารที่เป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้น เรามาแกะดูนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้น บอกวิธีการ setup วิธีการใช้งาน การใช้ปุ่มควบคุมแบบสัมผัส แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์สีขาวที่มีขนาด ยี่สิบ วัตต์ แกะซีลของตัวอะแดปเตอร์สีขาวออกนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์นะครับ พอร์ตจะเป็น ยู เอส บี Type C สามารถไปใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของ Apple ได้ ด้านบนของ HomePod mini จะเป็นปุ่มควบคุมแบบสัมผัสนะครับ ด้านข้างจะเป็นตะข่ายถัก สีสันตามสีที่คุณเลือกเลย สายไฟที่เป็นตัวจ่ายไฟให้กับ HomePod mini นะครับ จะมีการเก็บอย่างดี จะต้องแกะออกจากบรรจุภัณฑ์ซะก่อน HomePod mini สีฟ้าจะมีตะข่ายที่เป็นอะคูสติกหุ้มอยู่โดยรอบนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นละออง บริเวณฐานจะมีสติ๊กเกอร์ซีลเพื่อป้องกันรอยบริเวณฐานที่ใช้ในการวางนะครับ ซึ่งมีโลโก้ของ Apple อยู่ด้วย ตำแหน่งสายไฟนะครับ ก็ถูกออกแบบมาให้ดูเรียบร้อยทีเดียว วิธีการเชื่อมต่อใช้งาน HomePod mini นะครับ เราก็ต้องจ่ายไฟให้กับ HomePod mini โดยใช้สายที่เป็น ยู เอส บี Type C เชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์ วิธีการ setup ลำโพง HomePod mini นะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กจ่ายไฟให้กับ HomePod mini แล้ว จะเห็นว่ามีไฟวิ่งบริเวณด้านบนในตำแหน่งของปุ่มควบคุมที่เป็นระบบสัมผัสนะครับ รอสักครู่หนึ่ง จนไฟบนตำแหน่งปุ่มควบคุมของลำโพงกระพริบนะครับ ถ้าเราวาง iPhone ไว้ใกล้ๆ อุปกรณ์ iPhone ของเราจะค้นพบตัว HomePod mini ด้วยอัตโนมัตินะครับ เราแตะเพื่อทำการเชื่อมต่อ และนำตัว iPhone ไปสแกนนะครับ หรือไปถ่ายรูปบริเวณปุ่มควบคุมของ HomePod mini แล้วรอสักครู่หนึ่งเพื่อทำการเชื่อมต่อ เลือก location ของ HomePod mini ยอมรับเงื่อนไขต่างๆ และแอปพลิเคชันที่ใช้งานร่วมกับ HomePod mini รวมถึงการเปิดการเชื่อมต่อ Siri การเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Home เพื่อควบคุมการทำงานของ Smart Device และรอระยะเวลาในการ setup สักครู่หนึ่งนะครับ ตัว HomePod mini ก็พร้อมให้เราใช้งาน เราสามารถไปตั้งค่าในแอปพลิเคชัน Home ได้ไม่ว่าจะเป็น Intercom การ set location ให้กับ HomePod mini เพื่อใช้ Intercom ในการสื่อสารในกรณีที่คุณมี HomePod mini มากกว่า หนึ่ง ตัว เราสามารถเข้าไปดูพารามิเตอร์ต่างๆ ใน My Home ได้ รวมทั้งข้อมูลที่เซ็นเซอร์ของ HomePod mini สามารถตรวจสอบได้ ก็คืออุณหภูมิและความชื้นสัมผัสในบริเวณที่ตั้ง HomePod mini เราสามารถตั้งค่าต่างๆของ HomePod ได้ ซึ่งในที่นี้จะยังไม่ได้แนะนำรายละเอียดนะครับ จากนั้นคุณก็ทำความคุ้นเคยในการสั่งงานด้วย Siri หวัดดี Siri
คะ
เล่นเพลงบน HomePod mini หวัดดี Siri พยากรณ์อากาศวันนี้
พยากรณ์อากาศคาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง วันนี้อุณหภูมิในช่วงเช้าและกลางวันจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า เซลเซียส โดยในตอนกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงอยู่ที่ สิบเจ็ด เซลเซียส
หวัดดี Siri
คะ
เล่นเพลง
ตอนนี้กำลังเล่น นาวาลัน เพลอีคลิป สามัคคี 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 เปราะคนเปราะคนเปราะคน
Siri ก็มีเออๆบ้างเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อ network ด้วย ที่ผมชอบก็คือเวลาเราเล่นเพลงอยู่บน Smart Device อย่างเล่นเพลงอยู่บน iPhone เราก็สามารถเอา iPhone ที่เรากำลังเล่นเพลงมาแตะที่ตัว HomePod mini เพื่อจะเล่นต่อบนลำโพง HomePod mini ได้ทันทีทำความคุ้นเคยกับปุ่มควบคุมที่อยู่บน HomePod mini นะครับ แตะหนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลง แตะค้างเพื่อเรียก Siri เพิ่ม หรือว่าลดเสียง แตะสองครั้งเพื่อเล่นเพลงถัดไป แตะสามครั้งเพื่อเล่นเพลงก่อนหน้านี้ สำหรับลำโพงที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดขนาดนี้ถือว่าเป็นลำโพงที่มีเสียงคุณภาพดี ให้เสียงทุ้มที่มีคุณภาพ เสียงเบสลงได้ลึก ขึ้นอยู่กับวัสดุที่คุณเอาลำโพง HomePod mini ไปวางไว้ ก็ถือว่าดีตามมาตรฐานของลำโพงหรือผลิตภัณฑ์ของ Apple ความดังของเสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยในห้องที่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป รวมทั้งระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศา ก็เพิ่มอรรถรสในการรับฟังได้เป็นอย่างดี ถ้ามีลำโพงสองตัวขึ้นไป set up เป็นสเตอริโอ ก็จะให้อรรถรสมากยิ่งขึ้น
The way I go through with red roses burn my eyes. Cold rain starts pouring hard. I'm being called upon. Never let you go is why I did them all for a chance.
สำหรับเรื่องของการดูหนังก็ถือว่าเป็นลำโพงที่มีความกระหึ่ม ได้อรรถรสใช้ได้เลยโดยเฉพาะระบบเสียง สาม มิติ และระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศา แต่ก็นั่นแหละครับ จะเพิ่มอรรถรสให้มากขึ้น ก็คือต้องใช้ลำโพง สองตัว set up เป็นสเตอริโอ วางทั้งสองข้างของจอ iPhone หรือว่า iPad
これはあの時と同じ。
ก็หวังว่าคลิปการแกะกล่องรีวิว HomePod mini นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งานเบื้องต้น ก็เป็นอุปกรณ์ device ของ Apple อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ราคาไม่สูง ถ้าเทียบความเป็นลำโพงก็ถือว่าเป็นลำโพงที่คุณภาพใช้ได้ทีเดียวนะครับ แต่ว่าต้องใช้งานกับ Ecosystem ของ Apple เท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า